ครับวันนี้โครงการของสุขภาพดีกับ พีพี ไลฟ์ เน็ตเวิร์ค ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมผู้ที่สุขภาพไม่ดี ซึ่งเป็นแฟนผู้ใหญ่นะครับอยู่ บ้านหนองกรุงใหญ่ ตำบลบ้านเม็ง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ ซึ่งคุณพี่นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดีมาก่อน ทางคุณหมอบอกว่า กระดูกทับเส้นไขสันหลังใช่ไหมฮะ แล้ววันนี้นะครับทีมงานก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของท่านแล้วนะครับ
อิ่มแล้วอยากนอนแล้ว
ได้ยินข่าวว่าแต่ก่อน ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับลูกเดินก็ไม่ได้ ปรากฏว่า ทุกวันนี้ ได้มารู้จักกับ
นอนเล่นข้างเลย
ยาน้ำกำลังเสือโคร่ง และยาสตรี ตราหมอทองอินทร์ของเรา ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นช่วยเหลือตนเองได้ โดยการแนะนำจาก คุณแม่ ทองล้วน รักษาสิทธิ์นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจบุญได้มาบอกบุญ แล้วก็มาช่วยแนะนำให้รับประทาน ยาน้ำกำลังเสือโคร่งและยาสตรีของเรา แล้ววันนี้ทีมงานก็ได้มีโอกาส ได้มาสัมภาษณ์จากปาก ผู้ป่วยเอง ว่าแต่ก่อน ท่านมีปัญหา เกี่ยวกับสุขภาพอย่างไรแล้วทุกวันนี้ ดีขึ้นอย่างไร ก็ เรียนเชิญพี่ ช่วยแนะนำตัวนะฮะ
สุเนศเสเหลาจ้าแต่ก่อนก็เดินบ่ได้
จ้า
<laughs> โอ้ยบอกไทยบ่ได้ดอก <laughs> ตก
เอาพูดไปเลยครับ
แต่ก่อน
แท้
พูดไปเลยฮะ
เดินไม่ได้
แต่ก่อนก็เดินบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
ครับ
พอมากินยานี่เขามันก็ดีขึ้น
ครับ
จ้า ตอนนี้ก็พอช่วยเหลือตัวเองไปไสมาไสได้จ้า
ครับ คุณพี่เป็นมากี่ปีแล้วครับ
9 เดือนแล้วจ้า
เป็นมา9 เดือน
จ้า
นะฮะก่อนที่จะรู้จักกับยาสตรีกับกำลังเสือโคร่งของเราเนี่ยเคยไป โรงพยาบาลมาก่อนไหม
จ้าไปจ้า
ครับ แล้วคุณหมอว่าไงฮะ
กระดูกทับเส้นจ้ะมันลงไขสันหลังจ้ะ
ครับกระดูกทับเส้นไขสันหลังนะฮะ แล้วคุณหมอ ตรวจพบ คุณหมอนัดผ่าไหม
ผ่าจ้ะ
นัดผ่าแล้ว คำพูดของคุณหมอเขาบอกเรายังไงบ้างฮะ
เขาบอกว่าผ่าสองหม้องแล้วผ่าแล้วบัดนี้ก็สิตัดกระดูก
ครับ
ตัดกระดูกแล้วก็เอาเหล็กดาม
ครับ
ก็เลยบ่ตัดสินใจเลยตัดสินใจว่าบ่ผ่า
ครับ
จ้ะก็เลยมาพ้อยานี่ล่ะก็เลยมากิน แม่ป้ามาแนะนำ
ครับ อ๋อคุณแม่ทองล้วนนี่เป็นป้าใช่ไหม
จ้ะ
ฮะ ได้มาบอกได้มาแนะนำ
จ้ะ
นะ แล้วตอนที่คุณแม่มาแนะนำช่วงแรกเนี่ยจิตใจเราเป็นแบบไหนครับ
ที่แรกก็บ่เชื่อล่ะจ้าบอกตรงๆว่าหนูบ่เชื่อ
จ้า
เพราะว่ากินมาหลายอย่างแล้วมันก็บ่เห็นดีขึ้นจั่งซี้นะ
ครับ
ก็บ่เชื่อแต่ก็เลยก็ลองกินเบิ่งกินไปกินมาก็หยุดไปพักหนึ่ง
ครับ
ก็กินอย่างอื่นบัดนี้ก็เลยเอ้าบัดกินยานั้นมันคือทรงเบา
ครับ
ก็เลยแม่ป้ามาก็เลยถามแม่ป้าใหม่ก็เลยเอามากินใหม่อีกก็เลยดีขึ้นมานี่ล่ะจ้า
ครับ แต่ก่อนนะครับช่วงที่เป็นเนี่ยนะฮะมันทรมานแบบไหนนะฮะช่วยพูดให้พี่น้องเราฟังหน่อย
มันชามันชา
ชา
ชาแล้วก็มันก็ออกร้อน
ครับ
มันบ่เป็นตาอยู่เลยมันมีแต่นอนนั่งก็นั่งบ่ได้ช่วงเอวนี่มันสิบ่มีกำลังเลย
ฮะ ครับไม่มีเรี่ยวมีแรง
จ้ะ
ชา
ยามนั่งก็ต้องเท้าจั่งซี้
ครับ
ว่าถ้าบ่เท้ามันก็บ่อยู่
ช่วงนั้นช่วงที่เป็นแรกๆนี่เดินได้ไหมครับ
บ่
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
จ้ะ
แล้วเวลา เข้าห้องน้ำอะไรยังไง
แฟน
แฟนครับ
ทั้งอุ้มทั้งพยุงทั้ง
ครับ
<laughs> สารพัด
ลำบากไหมครับคุณพี่
มันก็ลำบากเหมือนกันแหละเพราะว่า
ครับ
มันทั้ง รับผิดชอบทั้งทุกอย่าง
ครับ
เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งพ่อบ้าน
ครับ ทั้งสองอย่าง
<laughs> รวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้วนะ แต่ทีนี้ล่ะมันก็ท้อเหมือนกันแหละ
ครับ
เพราะว่าทั้งงานทั้งอะไรมันก็ ลุม
ฮะ
พอดีก็พี่เขาแนะนำมา
ครับ
ทีแรกก็คิดเหมือนกันนั่นแหละคิดว่าโอ้ยาราคาแค่นี้ มันจะเป็นอะไรเด้อ
ครับ
ขนาดหมอยังไม่มีปัญญา เขาบอกว่าผ่า50-50เป็นตายเท่ากัน
ครับหมอว่า
นี่แหละก็เลย
ครับ
เขาก็ตัดสินใจว่าไม่ผ่า
ครับ
ถ้ายังไงก็กลับไปตายบ้านจะดีกว่า เขาพูดอย่างนี้เลย
อ๋อเขาคุณพี่ผู้หญิงพูดหรือคุณพี่พูดฮะ
ก็เขาพูดเองแหละ
อ๋อคุณพี่ผู้หญิงพูดเองบอก
ใช่
พูดตรงๆว่าไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่าแล้วจะตายก็ช่างมัน
เพราะว่าหมอบอกว่า 50-50ก็เลยไม่อยากผ่า
ถ้าผ่าก็เขาบอกว่ามีความเสี่ยงจะเป็นอัมพาตเหมือนเดิม
ครับ
ดีแต่ทีแรกนานไปก็จะเกิดเป็นอัมพาตอีก
ฮะ
เขาว่าก็บอกอย่างนี้เขาว่ามันเสี่ยง
ครับ
หมอก็ยังไม่มั่นใจ <laughs> เราจะไปผ่าทำไม
แล้วตอนแรกๆเนี่ยช่วงที่คุณแม่ทองล้วนเนี่ยมาแนะนำเนี่ยนะ ความรู้สึกของคุณพี่ช่วงแรกๆนี่เป็นไงฮะ
เราก็มีแต่อยากจะให้ แฟนเขาหายใช่ไหมล่ะ
ครับ
อะไรมา อะไรดีเคยมาพูดยังไงซื้อหมด
ฮะ
กินมาหมด
ครับ โอ้
แต่ทีนี้มันกินแล้วก็ ไม่รู้ยาอะไรเป็นอะไรละ
ครับกินมาหลายอย่างแล้ว
สารพัด ก็ตั้งคลินิกได้แหละ
ครับ
ที่กินยาน่ะ
ฮะ
แต่ต่อมามันก็ กินแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรก็ทิ้งยังอยู่เยอะแยะเลยทิ้งว่างไป
ครับ พูดง่ายๆว่าดูแลรักษากันจนท้อ
จนท้อเฉพาะเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ครั้งแรกนะ
ใช่ไหมฮะ อืม
7 เดือนแรกอ่ะ
ครับ
หมดไปตั้งเกือบแสน
นะฮะ
นี่แหละพอมาได้ ป้าเขามา แนะนำก็เลยเอา
ครับ
ลองดูเขาว่า จะได้นึกในใจเราคุยกันอย่างว่าผัวกับเมียสองคนเนี่ยโอ้ยมันทำไมถึงแพงแท้
ครับ
เพราะว่า ตัวแม่บ้านเนี่ยแหละบอกว่าแพงก็แพงก็ช่างหัวมันซื้อชีวิตตัวเอง
ครับ
ขอให้มันหาย
นะ
ก็เลยกินมาเรื่อยๆก็ดีขึ้น
ครับดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วช่วงที่รู้สึกว่ามีปฏิกิริยาตอบรับช่วงแรกนี่นะฮะ ประมาณกี่ขวดที่เราได้ทานกำลังเสือโคร่งกับยาสตรีเนี่ยฮะ
สองลังจ้ะ
สองลัง
จ้ะ
ไม่ช่วงแรกๆเนี่ยฮะที่เรารู้ว่ามันถูกกับโรคเราเนี่ย
โอ้ที่มารู้
สี่ขวด
กินแรกๆที่แรกๆกินหกแต่บ่ทันรู้บัดมาเริ่มกินใหม่อีก
ชื่อเสื้อ
ครับ
ใหม่อีกสองขวดก็เป็นแปดเนาะแม่ป้า
ฮะ อ๋อ ช่วงแรกๆนี่เริ่มรู้ปฏิกิริยาตอบรับนี่ประมาณสองคู่สี่ขวดใช่ไหมฮะ
จ้ะ
รู้ว่ามันถูกกับโรคเรา
จ้ะ
ก็เลยสั่งซื้อทานต่อ
จ้ะ
จนทุกวันนี้ถึง สองลัง
สามแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อสามลังแล้วนะฮะ
ตานับถึงเดี๋ยวนี้สาม
เสียดายตังค์ไหมฮะ
บ่จ้ะ
ไม่เสียดายเลย
จ้ะ
นะฮะ แลกกับชีวิตเราเนาะ
จ้ะ
ไม่เสียดาย
ซื้อเลขหลายก็นั่น
นะฮะ ซื้อเลขเบิดหลายกว่าหันว่าซั่น ตั้งนี่ว่าก็แม่นเว้าแต่หม่องมันถูก
แม่นอีหลีงวดละ2,000น้องเพิ่นหลายกว่านั้นอยู่แล้ว
ครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ ช่วยเหลือตนเองได้แล้ว
จ้ะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจอยู่จ้ะ
ดีใจเนาะ หน้าตาก็สดใสขึ้นนะครับตอนนี้
จ้ะ
เดินได้ไหม
ได้จ้ะ
เดินได้แต่ก่อนเดินไม่ได้
จ้ะ
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำช่วยเหลือตนเองได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมฮะ สุดยอด
แต่ก่อนก็จับไม้
แต่ก่อนก็อุ้มไปอย่างเดียวแหละบ่อุ้มก็ทั้งโจมกันมันทั้งเพิ่งเพื่อนตายผู้โจมตาย
ครับ
เดี๋ยวนี้พยาบาลว่าโอ๊ยกินอะไรก็กินไปโลดกูสำบายโลกอยู่ว่า
คน
ครับ
อะไรเกี่ยวกับพี่นั่งเฉยๆลุกขึ้นได้ จีแล้ว
อืม
ตายมาซะเนาะเป็นแนวนี้จนว่าไปแล้วเนาะ มัน ผู้น้อยแค่นี้เนาะ
ครับ ตอนนี้คุณ
เมียน้อยว่าได้เห็นโจมยากดอกหิวแขนเดียวสิไปแล้ว
อ๋อเพราะว่าผู้น้อย
ผู้น้อยอันนี้ผู้ใหญ่
ครับ ตอนนี้คุณพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านกี่สมัยแล้วครับ
สมัยที่สองแล้ว
สมัยที่สองแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเสียงจากปากของผู้ที่เป็นสามีนะครับซึ่ง ผู้ที่ดูแลภรรยามาตลอดนะครับด้วยความรักอยู่ด้วยกันมานานนะครับถึงแม้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลกัน นะฮะ แล้วตอนนี้นะ9 เดือนนะครับที่คุณพี่ ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับอันนี้ก็เข้าเป็นเดือนที่10นะครับก็ถือว่า
จ้ะ จ้ะ
โชคดีนะฮะได้รู้จักกับ ยาสมุนไพรกำลังเสือโคร่ง กับยาสตรีของบริษัทพีพีไลฟ์เน็ตเวิร์คของเรานะฮะ
จ้ะ
ก็ ตอนนี้เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะดีที่สุดนะฮะ ตอนนี้คิดว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> เดี๋ยวประมาณ20-30นี่แหละจ้ะ
เหลือประมาณ 20-30% ก็จะเต็มร้อย
คิดว่าสงกรานต์นี่สิฟ้อนนำหมู่อยู่นี่
โอเคโอ้โหดีมากเลยนะครับ สงกรานต์นะครับได้ฟ้อนแน่นอนพี่เขาบอกว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะว่าทรมานมาหลายเดือนนะครับ
จ้ะ
ไหนๆถ้า เดินได้แล้วช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็ให้ฟ้อนกับเพื่อนเขาหน่อยว่างั้นนะครับอันนี้คือ
บุญเดือนห้า
ก็เชิญคุณพี่เดินเดินเดินโชว์สักหน่อยฮะ
ตั้งแตะกอนมาถ่ายภาพเอา